เฉลยให้หายงงจ้า กับความจริงที่แท้ทรูสำหรับผู้สูงอายุและการรับประทานไข่เพื่อสุขภาพ กินได้ทุกวันจริงหรือไม่ไปรู้จักกันครับ ดูวิดีโอคลิปนี้ให้จบ รับรองได้เลยว่าคุณได้รับประโยชน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ไข่ไก่นั้นเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมาก และรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้สูงอายุแล้วล่ะก็ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยครับว่าคุณอาจจะมีข้อแม้บางอย่างเพิ่มเติมได้ก็ได้ แต่ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผู้สูงอายุนั้นร่างกายไม่เหมือนกับกลุ่มคนทั่วไป เพราะร่างกายนั้นมีการถดถอยและการเสื่อมสภาพของร่างกายลงไปเป็นอย่างมาก ซึ่งจะทำให้คุณดูดซึมสารอาหารได้ยากมากยิ่งขึ้น และวันนี้เราจะมาพูดถึงกับวิธีการรับประทานไข่ไก่เพื่อบำรุงเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง และการรับประทานอย่างไรไม่ให้มีปัญหาสุขภาพและเกิดโรคครับ เข้าเนื้อหาก่อนเลยครับ หนึ่ง ไข่ไก่นั้นถ้าหากเป็นผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยสามารถรับประทานได้อย่างน้อยไข่ไก่หนึ่งฟองครับ แต่ถ้าหากคุณอยากจะรับประทานมากกว่านั้น ก็ขอแนะนำให้เป็นไข่ขาวเพิ่มเติมนะครับ จะดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิต เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง คุณก็ควรปรึกษาแพทย์ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ควรจะรับประทานไข่ไก่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟองเท่านั้นนะครับ ไม่ควรจะรับประทานมากกว่านั้น เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อสุขภาพ ยกเว้นว่าคุณจะได้รับอนุญาตจากคุณหมอแล้วเท่านั้น นอกจากนี้ไข่ไก่ในการปรุงให้สุกมีอยู่หลากหลายวิธี แต่ว่าวิธีที่เหมาะสมที่สุดนั่นก็คือวิธีการรับประทานด้วยการนำไปต้ม หรือคุณจะไปนึ่งก็ได้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเอาไปปิ้งก็ได้ครับ คุณจะได้รับประโยชน์มากที่สุด พยายามให้ห่างไกลน้ำมันหรือการทอดทุกชนิดนะครับ เพราะอาจจะทำให้สุขภาพคุณย่ำแย่ได้ และการที่คุณรับประทานไข่ต้มเป็นประจำ ต้องบอกก่อนเลยครับว่ามันส่งผลประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมต่อสุขภาพคุณ อย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไร หรือต้องการคำติชมหรือปรึกษาอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป และก่อนจากกันเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอคนนี้ ให้ผลิตผลงานดีๆ และพัฒนาตัวเองในครั้งต่อไปครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ